สวัสดีครับ ผู้ชื่นชอบในการหาปลาทั่วประเทศเช่นเคยนะครับผมมาไลฟ์ที่เดิมนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ วันนี้สั่งทำพิเศษมาอีกแล้วนะครับ ปลายทางปากใต้เหมือนเคยนะครับ แต่นี้สั่งทำความยาว สามร้อย เมตร มองซิ่งสามหน้ารุ่น สามสิบห้า นะครับ ทับเจ็ด เจ็ดเซนอยู่ข้างนอก สามจุดห้า อยู่ข้างใน โอ้โห ยาวมากครับ สามร้อย เมตรอู้หนักเหมือนกันครับนี่เลยครับ เนื้อเยอะมากเลยครับ ดูการสานขานะครับปราณีตเหมือนเดิมนะครับนี่เลยครับ อันนี้ใช้ตะกั่วแบบแบนแนบชิดนะครับ กางง่ายไหลลื่นแน่นอนไม่ต้องกลัวเรื่องติดคงติดขานะครับ ผมนี่เลยซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังนะครับ มองทางร้านราศีฟิชชิ่งนะครับ อันนี้ก็ดูนะครับ ใช้ตราอะไรเฮียใช้ตราเรือใบนะครับ ตราเรือใบนะครับ ของแท้แน่นอนเกรด เอ แน่นอนนะครับ ผมนี่เลยตราเรือใบนะครับ นี่เลยตราเรือใบเงื่อนคู่นะครับ ผมนี่แหละครับ ของแท้ทางร้านราศีฟิชชิ่งมองเกรด เอ นะครับ ผมความยาว สามร้อย เมตรดูครับ กำไม่มิดนะครับเนี่ยใหญ่มากครับนี่นะสั่งทำพิเศษเลยสามร้อยเมตรโอ้โหสามร้อยเมตรนี่สุดลูกหูลูกตาแน่นอนนะครับ นี่เลยครับใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ นี่เลยสูยาวๆกันเลยทีเดียวนะครับ ผมนี่เลยพร้อมส่งแล้วนะครับ มองซิ่งสามหน้าสูตรราศีนะครับ ความสวยงามเหมือนเดิม ความประณีตนะครับ เหมือนเดิมนะครับ นี่เลยครับ ทั้ง เราทำออกมาหายห่วงเลยนะครับ นี่เลยครับ นี่เลยนะครับ ตะกั่วแนบชิดอย่างนี้นะครับกางง่ายไหลลื่นไม่ต้องกลัวเรื่องติดขานะครับโอ้น้ำหนักน่าจะสามกิโลได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ยาวมากนะครับ สั่งทำพิเศษสามร้อยเมตรนะครับ ผมนี่ครับพร้อมส่งแล้วนะครับ วันนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจร้านราศีฟิชชิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ